สวัสดีครับพวกผมยอเกมมิ่งอยู่เกมฟีเอ้ยไม่ใช่ฟีฟ่าไอ้สัส เกือบแล้วกูเกือบฟีฟ่าแล้ว โอเค เดี๋ยวจะมาลองไปใช้การ์ดดาร์คเคเนนบ้างดีกว่า โดยใช้จี้เซตนี้แหละ ดาร์คเคเนนรู้สึกจะมีหมวกกับสร้างสามหลังในตัวใช่ไหม โอเคก็จะใช้จี้เซตเดิม วัตถุอันตราย เมื่อกี้ fail เอ้ยใช้เบทิเช่ต่อไหม เอาใช้เบทิเช่ก่อนหรือกันตาหนึ่ง เมื่อกี้เล่นเบทิเช่ไปแล้วรอบนึงรู้สึกแบบ กาก รู้สึกมันไม่หมวกมันไม่ค่อยออกอะ ตัวที่ผมชินมือมากที่สุดนะคงจะเป็นดาร์คเคเนนและตัวเดียว ตัวเดียวด้วยซ้ำ รู้สึกว่าหมวกมันออกดีสุดอะ ตั้งแต่เล่นทุกตัวมาเลย มา กูจะสอยจิ้งจอกเนี่ยแหละวันเนี้ย ลูกเงี้ยวเคนเนนมาก็ดีกับกูไม่น่าเลย ไม่ดูก็จะเจอจิ้งจอกไง โอ้โหจิ้งจอก ไม่มีหมวกกี่เปอร์เนี่ยสี่สิบแปดเปอร์ มาถึงหมวกก็ออกว่ะ แผนเดิมครับ แผนที่เล่นเกาหลีเลย นี่แหละ แผนเนี้ยชอบสุดแล้ว แผนมาถึงเอาแลนด์มาร์คให้ได้ เยส เอาทำไมวะหก เฮ้ย ด่าแม่งมาก หมวกแม่งออกเลย ถ้าเปิดแล้วมีอ่ะ
อืม เปิดมันทั่วนะ
เดี๋ยว เล่นเกมอยู่เพิ่ง
อือฮึ
ในนี่มันอะไร นี่มันไม่ใช่ยางลบเหรอ
อืม อืม เนี่ยซื้อใหม่
บอกไม่ได้ซื้อ
อืมอืมอืมมีแล้วพอแล้วมันดำๆไม่เห็นเลย อืม ก็หล่นไปพรุ่งนี้ไม่มีไปสอบอีก วางไว้ที่เรื่องมาแล้วเธอ ตื่นแต่เช้านะพ่อปลุกก่อนอ่ะ
อืม
มาพ่อปลุกเอ๊ะ
ทำไม skill มันออกดีกันจังวะ อ่านี่ครับจะเป็น skill ยกแม่มไอ้สัส บินนักไอ้เหี้ยมันไส้แล้ว โดนไปมึง ครั้งที่แล้วมันโดนเรารอบหนึ่งนะแต่ซองมันออกอีก ซองห้าเฮ้ย พ่อมึงแฮกปะเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเกินไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเถอะ ออกเหี้ยขนาดนั้น พ่อมึงเป็นเจ้าของซองบินเหรอ ข่วย ลูกตุ๊ดชิบหายเลย เนี่ยซองกูไม่เห็นจะออกกับแม่งเลย ไหนกูดูซองมึงที่กี่เปอร์เซ็นต์ไว้สัตว์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย ซองกูยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยมันก็ต้องมีมั่งอะ กูเห็นมึงออกมาสามรอบไปเนี่ยที่นายเล่นมันเนี่ย ติดเมื่อกี้ผู้ญาติกูไม่มากูด่ามึงในคลิปได้สัตว์ ฉุนหน้าชิบหายเลย น่ะ เอาอีกแล้วไอ้สัตว์ ถ้ามึงบินอีกนี่กูปิดเกมเลยนะไอ้สัตว์กูไม่เล่นเลยนะ พ่อมึงให้พ่อมึงเล่นเถอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมถึงเกลียดสายทำให้มันชอบตกแลนด์มาร์กนี่แหละ เพราะมันต้องมีแลนด์มาร์กแล้วหนึ่งอ่ะไปดูบินอีกไหม นั่น มึงดวงดีจังวะกูเล่นมาสามรอบเนี่ยกูแพ้แล้วสามรอบเนี่ยตั้งแต่ใช้เบียร์มาเนี่ย ชนะเมื่อวานมาหน่อยนึงให้ดีใจพอมาวันนี้เท่านั้นแหละแพ้ชิบหาย อ้าวไม่ไปไหนเลย ออกมาไม่พ้นห้าใช่ไหมเออ ไอ้เฮียเบียร์อย่าทำให้กูผิดหวังด้วยกัน ผมว่าผมจะไปสักสิบเอ็ดหรือการไปสร้างสามหลังตรงนั้น อ่ะโอเคหมวกไอ้หมวกไม่ออกแต่มันก็ถึงอยู่ เอาพื้นที่แพงๆไว้ก่อนครับกันลายด้วย ตอนนี้เขาชนะได้แค่ลายบนลายเดียวเพราะลายนี้ผมก็จะกันไปแล้ว ซึ่งหมวกก็ไม่ออกให้กู แล้วกูจะกันยังไง คูณสี่กี่ล้านเนี่ยสี่ล้าน เออความจริงน่าจะดักแลนด์มาร์กเนาะช่างเถอะไม่เป็นไร ดูที่จะออกไหม เออถ้ามึงออกอีกก็เวอร์แล้วไอสัตว์ ออกอีกก็พ่อเป็น จี เอ็ม แล้วล่ะไอ้เหี้ย แม่งออกติดรัวๆออกแล้ว skill ออกออกแล้ว skill ออกเนี่ย เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยจะชนะ triple อีกแล้ว วางแผนสูงจังว่ามึงอย่ากู้พาตก landmark เลยสัส เรียบร้อย โอ้เหี้ยไม่ออกเลย ออกมาได้เจ็ดด้วยกันมึงไอสัตว์โอ้ออกมาได้เก้าไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเจ๊นางฟ้า โคตรโหดเลยเหี้ยนางฟ้าเมืองแค่นี้ แม่งไม่มีตังค์แล้วอะ โอ้ให้กูออก มึงทอยไงวะลูกเต๋าไอ้เหี้ยเอทิเซ่เนี่ย กูไปต่อไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยไม่เป็นไรการลายนี้เขาก่อนครับ เพราะเงินมันหมดแล้ว มึงเหิมเกิมแล้วก็กูจัดแลนด์มาร์คให้มึงเลยหนึ่งอัน มึงเหิมเกิมแบบมึงแค่การ์ดกากๆอะ จะบอกว่ากากก็ไม่ได้แม่งน่าจะเก่งกว่าการ์ดแล้วด้วยซ้ำกูมีนางฟ้าและกูก็มี เงินไอ้เหี้ยออกไปได้ไงวะ ทอยผิดโทษครับ โคตรอายกูเหี้ยทอยผิด ถ้าทอยถ้าเมื่อกี้ทอยห้าติดนะ มึงตูดบานแน่สุดดิ รอดไป รอบนี้ถือว่าให้รอดไปก่อน ไม่อยากทำร้าย โดนตัดไปอีดอก ขอให้มึงไม่โดนตัด อ่ะอีเหี้ย ขอให้มึงโดนตัดก็ได้ไอ้สัตว์ น่ะ แม่งเอ้ยวันนี้ดวงเป็นไรวะ สิบสองก่อนในการเพิ่มราคาเมือง โอเคดีกว่าออกเก้า สอง ซองบินที่ตามหาอยู่ที่ใด สัตว์ นั่นไง กูว่าแล้ว ไม่ มันจะชนะ triple มันไม่ได้ชนะลาย หวยแพ้ละ แล้วนี่แย่อะไรเนี่ยวันนี้ เอ้า ควายดิสัตว์ ทอยผิด ทุบเมืองอีกไหมเนี่ย จ้า ไอ้เหี้ย เอ้ย หวยหนาววะ โอ้ซองบินไอ้เหี้ย วันนี้กูยังไม่เห็นมึงโผล่เลยนะ ไอ้เหี้ยชนะ อืม ไม่ต้องล้มไม่ต้องล้มมาลายแม่งกันแล้วไอ้สัตว์กูชนะแม่งเลย ขวยหมันไส้ ความหมั่นไส้ส่วนตัวเลยครับได้จุดนี้ โอ้ยเหี้ยออกห้าก็ไม่ได้นะมึง มันต้องสิบสองมา โอ้ยเหี้ยมันก็ชนะได้อยู่ดีอะ คุยเถอะไอ้เหี้ยพ่อเป็น จี เอ็ม ไอ้เหี้ย เอาไงงั้นก็ไม่มีทางชนะ ผมไม่กันเลยกันนะ ผมวัดดวงดีกว่า หรือกันดิสิบกับสิบเอ็ดมันง่ายสามมันยาก เฮ้ยเย็ดเคพี่เบียร์ เปิดนางฟ้าโชว์ดิสัตว์ล้อเหี้ยเลย กาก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 สองบินออกมาตั้งเยอะแยะก็ไม่ได้ช่วยบึงชนะเลยแหละ ไอ้ควายเอ้ย ซองบึงบินมันดีแต่มึงก็แพ้ กูอยู่ดี โย่ แล้วก็เปลี่ยนการ์ดดีกว่า เพราะไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้มันกวนส้นตีน แล้วมาเปลี่ยนใช้เป็นตัวนี้ดีกว่าเออไอ้เหี้ยมันต้องใช้หมีนี่ว่ะ เอาอะไรออกเอาหมีเข้าเดียวหมีสลายป้องกัน โอ้ยเหี้ย ไม่รู้จะแทนอะไร แทน โอ้อ้าวไอ้เหี้ย มึงรีบกดวะ รีบกดจังไอ้สัส มีแจ้งเตือนกูหน่อยก็ไม่ได้นะว่ามีคนเล่นเนี่ย อ๋อกูเล่นกี่คนเนี่ย มามา ตัวนี้หมวกออกดีครับ เปลี่ยนบ้างชินต้าคราวนี้ใช้การ์ดอะไรเนี่ย ว้าว มาครับเหมือนเดิมผมใช้แท็กติกเดิมเลยแท็กติกที่ผมเล่นจากเกาหลีมา เล่นจากโคเรีย ควยกูบอกหมวกมึงออกดีแม่งไม่ออกให้กูสักรอบไปเนี่ย โอ้ยเฮียทอยสิบเอ็ดออกสิบสอง ไอ้เฮีย จี เอ็ม มึงวันนี้มึงเกลียดกูอะไรกูเนี่ย มึงไม่พ้นให้กู แพ้สักรอบเลยนะ อ้าวตามกูมาอีก โอ้ยเฮียหมีนานะบวกหนึ่งไอ้สัตว์โอ้ยชิบหาย ไอ้เฮียจะทำเอสบวกแต่เสือกไม่ดูปัญญาตัวเอง คนแบบนี้เนาะ ออกมาอย่าได้เจ็ดเลยกันไอ้สัตว์ โอ้ยออกมาได้สาม ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ เอาสร้างสี่สัตว์ ต้องให้ด่า ชิบหายออกเจ็ดโอเค เมื่อกี้มันแหลกนิดนึงไงเสียวมันออกเจ็ด เจ็ดแม่ม เอาแลนด์มาร์คมึงก่อนเลยกัน เอ้ยไอ้เหี้ยมันก็ชนะเลยดิ อ้าวกูลืมไปว่ากูจะพามึงตกแลนด์มาร์ค แต่ไม่เป็นไร ไว้วันหลังเลยกัน อ้าวไอ้เหี้ยวันนี้ก็ได้ไหนๆมึงก็ไม่ออกให้กูแล้ว skill อ่ะออกด้วย โอเคคราวนี้แม่ง <laughs> ไม่มีโอกาสจะกันแล้วเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราพามาเขาตกแลนด์มาร์คกันหน่อยดีกว่า อ้าวอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่าเสร็จกูดิ จะพากูไปไหนอะ กูว่ามึงพลาดนะ บอกเลยเด็กมึงพลาด เด็กเด็กพลาดไปแล้ว เด็กเด็กพลาดไปแล้วที่มาอยู่ตรงนั้น บอกเลยว่ากูจะไม่ชนะ แต่กูจะเกลียน ป๊าบ เอิบ ติดไปด้วย กูจะเกลียนพวกมึงให้ตาย เงอะ เงอะ ตายดิมึงสัตว์กี่ล้านเนี่ย สิบสาม เอ็ม กูมีหมี่นะไอ้สัตว์มึงดูหมี่กู ดูหมีกูไว้ อ้าวไอ้เหี้ยไอ้จังไร แล้วกูจะไปซื้อเมืองอย่างไร กูงั้นกูก็ไม่ซื้อไงไอ้ไบร กูลงแม่งตรงนี้เลยสัตว์ไง พ่อกูคนจริงไอ้สัตว์ เงอะเงอะดิสัตว์กูไม่ไปชนะก็กูบอกแล้วว่ากูจะไม่ชนะ ไม่งั้นถ้ากูชนะกูไม่ยกเสากูสร้างเมืองกูก็ชนะไปแล้ว แต่กูอยากติดเล่นนั่นแหละมีซองไหมเนี่ยมีว่ะแต่ซองกาก กูมีตัดนางฟ้านะแล้วมันก็ติดด้วยนะชื่อ ฝัดโอดาลาเสเพนยาซิเวริชิวลาสิบเจ็ดล้านก็ไปไงล่ะ แต่กูจะซ้ำเติมมึง ขอ ออกได้เถอะ อืม ลาสเพนยาเชริชิโอลา อีกรอบไปไงสัตว์ อึงไปเลยดีเจอไม้ตะพดกูไงสัตว์ อึ้งไปดิสัตว์ เงอะอือ ราสเพนยา อึ้งไปดิไอสัตว์ เงอะเงอะเลยไอสัตว์ บอกแล้วดาร์เคเนนแม่งเถื่อนจริง ถึงจะไม่ถึงจะไม่มีเงินในตัวเยอะแต่ว่าพามึงตกแหลมาก็จบแล้ว เอ้ยเราได้มากี่รอบวะกูลืมแล้วเนี่ย โอ้ยเชี่ยแล้วไง ชิบหายแล้วลืมว่าเล่นมากี่รอบ เดี๋ยวเล่นดาร์คเคนอีกรอบนึงแล้วกันส่งท้าย จุกเลยครับเจอแบบนี้ เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย พอเถอะไอ้เหี้ย เจอไว้อลิเชนเอ้ยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆพอเถอะไอ้เหี้ยเมื่อคืนใส่โดบหนักไป โอ้มีทอยเบิลน้ำหอมหมวกออฟ เออนี่ออฟใช้ได้อยู่ครับ โอ้มีซองบินในตัวซึ่งมันก็มีซองบินแล้วนี่หว่า ยาโอ้โหแม่คูณสองได้จุดจุดหลักของเราอ่ะ จุดที่เราชอบไปประจำ ไม่ อีดอกมึงแย่งท้องกรู ไอ้เหี้ยมันมีแท็กติกกูได้ไงวะเนี่ย แท็กติกหลักเลยเนี่ย ไอสัตว์มึงแย่งแท็กติกของกู เฮียเอ้ยแท็กติกกูไปเลยไอสัตว์แบบนึงกูสึก รู้สึกหูฟังไม่ค่อยตรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งจะเอาลายว่ะ งั้นขอเบิ้ลสี่เลยด้วยกันกันเกาะก่อน แล้วก็เอาเก้ากันลาย แหมวันนี้ทำไมฉลาดจัง โอ้โหแล้วก็ออกให้กูด้วย ทำไมช่วงนี้กู ฟอร์มมันมาดีวะแต่เอาอันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็ทอยสิบสองเอา ถ้าออกสิบก็นั่นแหละ ก็เลยมาลองเพลงบอก <laughs> โอ้ยเสียงอย่างแหบ ออกแปดไปเนี่ย นั่นไงเฮียเอ้ยจริงๆด้วย โอเค รอด แต่แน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 ่พอเถอะไอ้เหี้ยวันนี้ทำไมมันฟิตจังวะไอ้สัตว์ โอ้เชี่ย โอ้ยชักเชี่ย ตัด ตัดนางฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันออกบ่อยจริงนะครับผมว่าความรู้สึกของผมเนี่ยความรู้สึกสิบแปดบวกเนี่ยมันออกค่อนข้างที่จะเฟิร์กมาก work ไอสัตว์ไม่ใช่เฟิร์กไอ้เหี้ย อ้าวลืมกดคู่ ไอ้เหี้ยจริงๆด้วย อ้าว พลาดแล้วน้อง เอ้ยแต่มันก็ยังสร้าง landmark ได้นะ ความพยายามมึงนี่เยอะจริงๆ โอ้ทอยสามออกสิบสองพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เครียดเลยกูออกอย่างนี้ ออกอย่างนี้ตีมาเขียนหน้ากูเถอะ จี เอ็ม อ้าวเฮียทอยผิดเองด้วย อ่ายี่แค่ ต่อด้วยสิบเอ็ดเลื่อนครับจะได้ไม่ไปคุก เยี่ยม ออกอย่างนี้น่ารักจุงเบย ทิปทิปเปิลทิปเปิลทิปปิบทิปทิปทิป เอ้ยอะ อืมไปไหนเดี๋ยวสิบสองกัน ออกเก้าวะนั่นไงกูว่าแล้ว เอ้ยไม้ตะพดมึงก็ออกบ่อยจัง เอออย่าสิบเอ็ดนะ ไอ้สัสเอ้ย รู้อีกรู้เยอะอีกแก ไม่ชอบคนรู้เยอะว่ะสงสัยต้องทำให้คนรู้เยอะมันตกแลนด์มาร์กเอาละ ออกโอ้ไอ้เหี้ยตานี้น่าจะออกไม่ออก สร้างแม่งเลยสัส อ้าว มันมาเว้ยเอาตรงนี้ก่อน มาใกล้ๆจุดบินชอบ พี่ชอบ อ้าวเหี้ยไปไหนอะ บินไหม ตุ๊กตาหมีเห็นของผม มันก็ยังเห็นหมีได้เลย ชิสอย่าไปสร้างอะไรมาตรงนั้นนะชิสอย่าชิสัน เย่ไปไหนก็ไปเถอะมึง ไปคุกซะ ไปนอนสักไปนอนในคุกซะเถอะไอ้สัตว์ เยส ช่วงนี้มันฟิตจังวะเพลงเนี่ย ชิบหายแล้วเดี๋ยวเอาคุกไปด้วยอ้าว ร้อนเลยกู ออกมามึงโดนก้าวแน่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอย่างไงเสือกหน้าด้านรอดอีก โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งได้การ์ดนี้กูชนะเลยดีกว่าอ้าวมันไม่เอานี่หว่า กูสายหยามไอ้สัตว์กูบอกแล้ว สิบเก้าล้านเอาดิผมจะวัดกับตัดนางฟ้าอีกรอบหนึ่งอะ ไม่ออกด้วยเหี้ยแล้วไง ปอบอกแล้วว่าผมไม่ชนะผมไม่อยากชนะใครทั้งสิ้น ผมคนดีเปล่าหรอกกูจะตัดนางฟ้า แต่นางฟ้ามันไม่ถูกตัดด้วย กลับมาเถิดวันวานเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยยุคพ่อยุคแม่มาอีกแล้ว นี่ไอ้เหี้ยวันนี้แม่งอารมณ์ขัน มันคงออกมาไม่ได้สี่ใช่ไหมวะ ความรู้สึกสิบแปดบวกบอกว่าอย่างนั้นนะ ถ้ามึงออกมาได้สี่นี่กู กูเพราะว่ามึงกูก็เชื่อแล้วว่าดวงกูเหี้ยจริงๆอ่ะ ถ้าออกมาได้สี่นะ ต้องซ้ำเติม เดี๋ยวผมจะทำให้เขาตกแรงมาผมสองครั้ง เงอะ เฮ้ยเหี้ยแม่งเบิ้ลไอ้สัตว์ แต่มึงก็ไม่รอด เอาเงินมาให้กูเอาไอ้เหี้ยซองออก ซองออกก็เจ็บดิ ซองออกเจ็บจริงนะเพราะผมมีแรมมาร์คอันต่อไป ซองออกก็เจ็บไง มึงพลาดแล้วทองมีมึงออกอ่ะมึงต้องตกแรมมาร์คกูสองครั้ง โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งคอมโบสามรอบเลยเนี่ย เสือกออกไงซอมโอ้โหแม่งคิดหนักเลยไอ้เหี้ยแม่งบอกจะให้กูไปไหนเนี่ยมึงเออฝากลูกเมียข้าด้วย อือฮือ พอมั้งเฮ้ยเฮียลูกบาศก์เต็มให้ลูกบาศก์เพชรดองไว้สองอัน ไปเปิดก่อนเนี่ย โอ้โหเกือบไปแล้วลูกบาศก์เพชรกู กูไม่น่ารับมึงมาเลย ต้องมานั่งเปิดเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็คลำคลำสไตล์อัมซัสซ่านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ